สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอุ้มพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำหอมกันนั่นเอง วันนี้นะคะ อุ้มเลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย เจ้า Hom-Hom Perfume Body Lotion นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด สี่ กลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นที่หนึ่งนะคะ คือกลิ่น Jo Malone London Wild Bluebell ค่ะ กลิ่นที่สองนะคะ คือกลิ่น Jo Malone London Mimosa ค่ะ กลิ่นที่สามนะคะ คือกลิ่น Baby My Pink ค่ะ กลิ่นที่สี่นะคะ กลิ่น Midnight ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทากันดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เห็นครีมไหม เราลองมาลองดมกลิ่นกันดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง หืม เป็นกลิ่นที่มีความหอมสดชื่นมาก กลิ่นคล้ายๆกับเราไปเดินในทุ่งดอกไม้เลยนะคะทุกคน คล้ายๆกับกลิ่นมะลิหน่อยนึงนะ ใสเนียนมาก อันนี้นะคะคือกลิ่นที่สองนะคะ อันนี้เราจะมาทาตรงนี้ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นโลชั่นน้ำหอมเนาะ ก็คือบำรุงผิวได้ด้วย เนื้อครีมก็จะคล้ายๆกันเลยนะ นุ่มเนียน อันนี้นะคะจะมีกลิ่นที่หอม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ง่ายๆกลิ่นผู้หญิงผู้หญิงเลยทุกคน และกลิ่นต่อไปนะคะคือกลิ่นที่สามเนาะ เนื้อครีมของมันก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ มีความนุ่มเนาะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ กลิ่นของมันนะคะ มีกลิ่นหอมนุ่ม ละไม คล้ายๆกับกลิ่นแป้งเด็กเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบแป้งเด็กนะ กลิ่นนี้คือดีมาก กลิ่นที่สี่กันเลยกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่โคตรจะแอบแซบเลยทุกคน แซบมาก นี่นะคะ กลิ่นนี้คือกลิ่น Midnight นั่นเองค่ะ เห็นไหม กลิ่นนี้หอมมากทุกคน สำหรับเราอะเราคล้ายๆกับสาวเซ็กซี่ไงละเล่นละเล่นละเล่น กลิ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่หอมเซ็กซี่ คล้ายๆผู้หญิงขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวของอุ้มนะ อุ้มก็ชอบกลิ่นนี้เหมือนกัน กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบน่าดึงดูดเข้าหามากๆ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถกดดูด้านล่างได้เลยนะ ราคาไม่แพง ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมไปลองซื้อมาใช้กันนะคะทุกคน ถ้าชอบหรืออะไรยังไงก็แวะกลับมาบอกอุ้มได้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอุ้มพาเพลินด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย